สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะ ในคลิป four minutes with Jadee Little Sweet คลิปที่จะมาสาธิตขนมเก๋ๆให้เข้าใจแล้วก็ทำตามกันได้ใน สี่ นาทีค่ะ แล้ววันนี้ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะ เทศกาลที่ทุกคนรอคอย แล้วก็เทศกาลสุด love ของจาดีด้วยค่ะ จะพลาดไปได้ยังไงคะ เก๋ๆกับเทศกาลคริสต์มาสจะเป็นเมนูอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจากการสร้างบ้านหลังเล็กๆ น่ารักน่ารัก แล้ววันนี้ค่ะ บ้านหลังเล็กๆ จาดีจะสร้างจาก เจ้านี่เลย ช็อกโกแลต ก็เลยจะกลายเป็นเมนูนี้ค่ะ Chocolate house นั่นเอง อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าช็อกโกแลตพวกนี้ แล้วก็ขนมอันเนี้ยจะมาสร้างบ้านเก๋ๆยังไง ถ้าอย่างนั้นเราต้อง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เรามาดูที่ฐานของตัวบ้านกันเลยจะดีมีให้ดูนี่เป็นคิทแคทแบบสี่บาร์ค่ะ สองอันด้านนี้ แล้วก็เป็นสองบาร์ สี่อันตรงนี้เนาะ หรือว่าถ้าใครหาซื้อแบบสองไม่ได้ก็แบบสี่แล้วมาหั่นครึ่งก็ได้ค่ะ milk chocolate แบบนี้ หรือว่าใครชอบเป็นช็อกโกแลตขมก็เป็น dark choc ได้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยจะดีเห็นไหมอ่ะ เห็นตรงนี้ไหมอ่ะ เหลือช่องเอาไว้ด้วยสำหรับประกอบบ้านนะคะ เป็นหน้าบ้านกับเป็นหลังบ้าน หยอดลงไปเลย ต่อไปค่ะ เรามาทำตัวหน้าบ้านกับตัวที่เป็นหลังบ้านกัน จะดีใช้เป็น Hershey Creamy รสนมนะคะ แล้วก็มีดอันนี้ค่ะ จะดีชุบ ไม่ใช่ชุบสิ จุ่มน้ำร้อนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ให้เขาอุ่นๆร้อนๆค่ะ แล้วก็ตัดลงไปเลย นี่จะเห็นว่าช็อกโกแลตเขาค่อยๆละลายเนาะ อย่ากดลงไปแรงนะคะ เดี๋ยวช็อกโกแลตจะหัก นี่ประมาณนี้ แล้วก็พักเอาไว้ นี่ไงจะเห็นว่าช็อกโกแลตเขาละลายด้วยล่ะ โอเค ทำอย่างเงี้ยค่ะ สองอันจะดีไว้ทำไว้แล้ว ต่อไปค่ะ จะดีมีคุกกี้คัตเตอร์ค่ะ ก็แช่ลงที่น้ำร้อนเหมือนกันให้เขาร้อนๆอุ่นๆค่ะ แล้วก็มาตัดเลย จะทำเป็นประตูบ้านค่ะ โอเค ตัดออกไปแบบนี้เลยค่ะ ตัดออกมาเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเอามีดอันนี้ค่ะ ทำเป็นประตูบ้านกัน โอเค ออกมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วประตูหน้าบ้าน ต่อไปเรามาทำตัวหน้าต่างกันค่ะ ชิ้นที่เป็น Hershey Bar ทั้งชิ้นเลย ก็คุกกี้คัตเตอร์เหมือนกันค่ะ แล้วก็ชุบน้ำร้อนไว้จนแบบเขาร้อนเลยล่ะ แล้วก็มาตัดกัน ค่อยๆหมุนนะคะ ถ้าคุกกี้คัตเตอร์เขาหายร้อนแล้วเอาไปชุบใหม่อีกทีนึงได้นะ ตัดออกมาเสร็จแล้วมาเป็นอย่างนี้ค่ะ จะใช้ตัวที่เป็นกลมๆที่อยู่ข้างในอะค่ะ เป็นบานหน้าต่างกัน ใช้มีดชุบน้ำร้อนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัดเขาเลย จะมีเส้นกึ่งกลางอยู่แล้วล่ะ ตัดกึ่งกลางเลย จะได้เป็นบานหน้าต่าง ทำซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวกลับไปดูขั้นตอนอื่นกันค่ะ จะดีทำหลังคาเป็นสีขาวค่ะ White Hershey ค่ะ เป็นคุกกี้บิสกิต แท่งจริงๆอ่ะเขาจะเป็นเป็นบาร์สอง แล้วก็เป็นล็อกล็อกล็อกทั้งหมดหกล็อกแบบนี้ ตัดออก ตัดออกอย่างนี้เลย มาที่ฐานตัวเดิมที่เราทำพักเอาไว้อะค่ะ จะดีมีช็อกโกแลตที่ละลายเอาไว้แล้ว มาทำเป็นด้านหน้ากับด้านหลังของบ้านกัน วัดดูค่ะว่าใส่เข้าไปในช่องพอดีหรือเปล่า แล้วก็ทำให้ตั้งฉากนะคะ จับนิดนึงให้เขาเซ็ตค่ะ ข้างบ้านมาวัด ติดตัวข้างบนกัน จะดีใช้เป็นช็อกโกแลตค่ะ ติดข้างบนนี้เลย แล้วก็เอาท็อปโลนลงข้างบนเลย พักให้เขาเซ็ตตัว ต่อไปเรามาทำตัวหน้าต่างกันนี่เป็นกลมๆที่ตัดเอาไว้อะค่ะ บีบช็อกโกแลตใส่เอาบานหน้าต่างติด แล้วก็ทำซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ให้ครบทุกหน้าต่างเลย แล้วค่อยขึ้นไปดูหลังคากันค่ะ ที่หน้าต่างเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรามาดูหลังคากันค่ะ จะดีจะใช้เป็น white chocolate แล้วก็ ใส่เลย ปึ๊บ จะทำเป็นตัวหลังคากัน สองข้างเลยค่ะ แล้วก็จะประกบพร้อมกัน เพราะว่าเขาจะได้ จั่วที่สวยกว่าทีละข้างค่ะ ปึ๊บ แล้วก็จับค้างไว้แป๊บหนึ่งจนกว่าเขาจะแข็งเซตตัวนะคะ แล้วค่อยปล่อยค่ะ ก็มาตกแต่งได้เลยค่ะ เป็นไวท์ช็อกเนี่ยแหละ โอ้มีหิมะด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนู Chocolate house ค่ะ ทำง่ายเก๋แล้วดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยค่ะ อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ ส่วนเมนูหน้าค่ะ จะเป็นเมนูไหนหรือว่าใครมีไอเดียเก๋ๆอะไรก็บอกจาดีมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ทำง่ายไอเดียดี สี่ นาทีก็เอาอยู่กับจาดีต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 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 ว้าว สนใจ Little Can กระป๋องเล็กๆเด็กๆทำได้ก็เข้าไปดูวิธีทำที่ตรงนี้หรือว่าวิธีสั่งซื้อที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ หนึ่งกระป๋องราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ